มาลูบแขนลูบขาไว้ซัวไปแล้วงานมันเศร้าปวดไปเร็วๆแม่มา
Sorry เราถ่ายวิดีโอจ้า
ถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช
ดีแน่ได้นี่
่
แอดมิน
หัวหน้าอุดรถ่ายรูปไว้ให้อาจารย์วิชัยเพื่อนหน่อย กระเป๋าเงินล้านเราไปว่างไว้เกินมันสิมาอัน
เอ้ยพุ่นน่ะแม่
บ่มีผู้เสียได้นี่ นี่เห็นไหมเดี๋ยวสิให้ท่า
ยิ้มจอยเลย
ปวดตรงไหนละทาเลยนะคะ
น้อยพวกเจ้านี่
แต่ยาจะออกผลก็ต่อเมื่อเราทาแล้วเนี่ย
ยังบ่เฒ่าได้เกี่ยงมันบ่เหี่ยวเลยเนาะเจ้าเนาะ
เข้าไปนอนนอนเราห่มผ้าไว้แต่ตอนนี้เราแค่สาธิตให้รู้
เจ้าว่าบ่ เจ้าหมองนี่มัน รีบเข้าไปคือ
ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงและยังไงนะคะ
แก้มนี่ปกติมันจะโบกกับเหี่ยวเด้
เอาท่าเลยเด้อแม่เด้อ
นี่เขายังเต็มอยู่แม่นบ่เจ้า
ปวดมองใดกับท่า เอาก็เอามาขาย โอ้ยจะมาหือหอหีบใส่ผ้าอีน้องดีเด้อบัดนี้เด้อ
ถ่ายวิดีโอ
ท่า หลายๆท่าหลายๆของฟรีบ่ต้องยานแล้วดม
ระวังเตะนะลูกแอดมิน ระวังเตะนะลูก
วิ่นก็เศร้าเด้อค่ะนี่วิ่นหัวนี่ก็เศร้า
ไม่ได้เลยแท็บเล็ตเขาน่ะ
ดมแม่ดมเอาเอ็กใส่หลายๆแอลใส่หลายๆมาค่ะมาเอาอีแม่มาเอา
ไม่เป็นนะ มันสิตำโอ้ยมันสิตำความได้ลานนั่นถอยเอาขึ้นตั้งไว้สูงๆเนี่ย
มานี่มานี่เอามือเล่านี่เอาอีแม่เอาใส่
ไปไอติมเรียอะไร
เอา